ใครอยากเป็นเด็กสอวนชีวะฟังทางนี้ครับ วันนี้พี่กรมมีเทคนิคดีๆนะครับมาสอนน้องๆในการวิเคราะห์ข้อสอบโจทย์พันธุศาสตร์สอวนปี หกเจ็ด ครับ โดยข้อสอบข้อนี้ครับเป็นข้อสอบที่น้องๆหลังจากที่ออกกันจากห้องสอบเนี่ยนะครับเอามาถามพี่กรมกันเป็นจำนวนมากเลยว่าข้อนี้คิดยังไงนะครับ ข้อนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเด็กๆรู้หลักการเนี่ยมันเป็นข้อที่ไม่ต้องคำนวณใดๆเลย ก็สามารถที่จะตอบคำถามได้เลย ถ้าน้องๆอยากได้เทคนิคดีๆในการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับในการตีโจทย์เนี่ยกดติดตามพี่กรมเอาไว้แล้วพี่กรมจะมีการเฉลยข้อสอบแบบนี้นะครับลงมาเรื่อยๆครับแล้วก็กดเซฟคลิปนี้นะครับไว้ดูย้อนหลังนะครับแล้วก็กดหัวใจคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับให้กับเพื่อนๆที่อยากติดสอวนในปีนี้ไปพร้อมกับเราด้วยครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับข้อนี้ครับมีการให้ภาพโครโมโซมนะครับแล้วก็ให้ระบุตำแหน่งของยีนต่างๆนะครับที่อยู่บนโครโมโซมทั้งหมดเนี่ยมีโครโมโซมสี่แท่งด้วยกันนะครับหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่และได้มีการนะครับ ใส่สัญลักษณ์กำหนดเอาไว้ที่โครโมโซมแท่งที่หนึ่งนะครับเป็นตัว X นะครับก็คือน่าจะเป็นนะครับน่าจะเป็นโครโมโซม X นั่นเองนะครับโดยปกติแล้วโครโมโซมในร่างกายของเราเนาะก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือโครโมโซมร่างกายหรือออโตโซมนะครับกับเซ็กโครโมโซมหรือโครโมโซมเพศนั่นเองในกรณีของแมงแมลงหวี่เนี่ยเด็กๆจะต้องรู้นะครับว่าการกำหนดเพศในแมลงหวี่มีการกำหนดเพศเหมือนกับในมนุษย์เลยก็คือนะครับแมลงหวี่เพศผู้จะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ วาย เช่นเดียวกับคนนะครับแล้วก็เพศเมียก็จะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เช่นเดียวกับคนนะครับทีนี้เขาบอกว่าข้อนี้จากแผนภาพยีนของแมลงหวี่ Drosophila melanogaster นะครับหากผสมหากผสมพิจารณาสองลักษณะ dihybrid cross คู่ยีนในข้อใดให้อัตราส่วนลูก เอฟ สอง นะครับลูก เอฟ สอง ไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลทีนี้ครับ กฎของเมนเดลในกรณีของการทำ dihybrid cross เนี่ยเมนเดลได้อัตราส่วนฟีโนไทป์ในรุ่น เอฟ สอง นะครับออกมาเป็นเท่าไหร่ครับเด็กๆพอจะจำได้ไหมโอเคมาเดี๋ยวพี่กรมเขียนให้เนาะเป็นการทบทวนไปในตัวในรุ่น เอฟ สอง เนี่ยนะครับเมนเดลได้อัตราส่วนฟีโนไทป์นะครับอัตราส่วน ฟีโนไทป์นะครับ ออกมาเป็น เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง โดย เก้า ตรงนี้ครับเด็กๆมันก็คือลักษณะเด่นนั่นเองเนาะพี่กรมสอนนะครับเทคนิคในการจำว่า เก้า สาม สาม หนึ่ง เนี่ยมันมีฟีโนไทป์เป็นยังไงนะครับเก้าเนี่ยฟีโนไทป์ให้เด็กๆท่องตามพี่กรมได้เลยนะเก้าก็คือเด่นเด่นนะครับสามคือเด่นด้อย สามอีกตัวหนึ่งคือด้อยเด่น หนึ่งตัวนี้ก็คือด้อยด้อยโอเคนะอีกครั้งครับเด่นเด่นเด่นด้อยด้อยเด่นด้อยด้อยนะครับโอเคก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะที่เรามาผสมลักษณะเด่นเป็นอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราผสมระหว่างต้นสูงดอกสีม่วงเก้าเนี่ยก็จะเป็นต้นสูงดอกสีม่วงนะครับสามนี้ก็จะเป็นต้นสูงดอกสีขาวอันนี้อาจจะเป็นต้นเตี้ยดอกสีม่วงแล้วก็หนึ่งก็คือเป็นต้นเตี้ยดอกสีขาวนั่นเองนะโอเคเด็กๆก็สามารถที่จะคาดเดา ฟีฟีโนไทป์นะครับของ เก้า สาม สาม หนึ่ง เนี่ยได้ด้วยเนาะซึ่งถ้าเป็นไปตามกฎเมนเดลการที่จะได้ลูกออกมามีอัตราส่วนฟีโนไทป์เป็น เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง นั้นนะครับยีนแต่ละยีนนะครับยีนแต่ละยีนในที่นี้ก็คือเมนเดลศึกษา dihybrid cross คือ สอง ยีน จะต้องเป็นอิสระต่อกันตามกฎข้อที่ สอง ของเมนเดลนั่นเองนะครับกฎข้อที่ สอง ของเมนเดลก็คือ law of segregation หรือกฎการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระ ซึ่งจะใช้ได้กับยีนที่อยู่บนโครโมโซมคนละแท่งกันนะครับย้ำอีกครั้งครับ จะใช้ได้กับยีนที่เป็นอิสระต่อกัน ซึ่งคำว่ายีนเป็นอิสระต่อกันคืออยู่บนโครโมโซมคนละแท่งกันนะครับแล้วก็ลักษณะทั้ง เจ็ด ลักษณะที่เมนเดลศึกษาครับลูกนะครับเอ่อนอกจากอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งแล้ว ทั้ง เจ็ด ลักษณะอยู่บนออโตโซม ก็คืออยู่บนโครโมโซมร่างกาย ดังนั้นในรุ่น เอฟ หนึ่ง ของเมนเดลพี่กรมขอยกตัวอย่างให้ หนึ่ง อันเนาะเพื่อจะให้เห็นภาพ ในรุ่น เอฟ หนึ่ง ของการทำ dihybrid cross ของเมนเดล เมนเดลจะได้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง ออกมามีจีโนไทป์เป็น heterozygous ยกตัวอย่างเช่น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก ทั้ง สอง คู่ยีนแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ทีนี้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง จะสร้างแกมมีตครับ จากการที่ยีนเป็นอิสระต่อกัน แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้ในรุ่น เอฟ หนึ่ง ก็จะสร้างออกมาได้ สี่ แบบ ได้แก่ A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก A เล็ก B ใหญ่ และ A เล็ก B เล็กเนาะ โดยแต่ละแกมมีตหรือเซลล์สืบพันธุ์ที่สร้างออกมาในรุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับ จะมีความน่าจะเป็นเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง คือเท่ากันทุกกรณีกรณีเลยนะครับ การที่ได้เซลล์สืบพันธุ์ออกมา สี่ แบบและอัตราส่วนเท่ากัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทุกกรณีแบบนี้บ่งบอกว่ายีนเป็นอิสระต่อกัน และนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งการที่ยีนเป็นอิสระต่อกันได้ ยีนจะต้องอยู่บนโครโมโซมคนละคู่กันนะครับ และต้องอยู่บนออโตโซมด้วยไม่อยู่บนโครโมโซมเพศ ทีนี้เด็กๆครับ ในข้อสอบที่เขาให้มา ถ้าเกิดเด็กๆ ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ในแต่ละ choice เนี่ยนะครับพี่กรม label เป็นสีเหลืองไว้ให้แล้วนะครับ มาดูคู่ยีนกอไก่ก่อนเนาะ คู่ยีนกอไก่มียีน Y นะครับ ยีน Y อยู่ตรงนี้นะครับ ยีน Y แล้วก็ยีน ซี วาย กอไก่ ซี วาย อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันอยู่บนโครโมโซมคนละคู่กัน โอเค เข้าเกณฑ์ของเมนเดลเนาะ แต่ยีน Y ดันอยู่บนโครโมโซม X ครับ อ่า นะครับ ต่อไปคู่ยีนคู่ขอไข่ครับ ข้อขอไข่ เอส พี ขอไข่นะครับ อ่า เอส พี เจอไหมเอ่ย ขอไข่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอส อี นะครับ ขอไข่ปุ๊บอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ อยู่บนโครโมโซมคนละแท่งกัน แล้วก็อยู่บนออโตโซมด้วย แสดงว่าเข้าเงื่อนไขของเมนเดลนะครับ ต่อไปข้อคอควายครับ ยีน E กับยีน เอส วี นะครับ ยีน E อยู่ตรงไหนเอ่ย ยีน E อยู่ตรงนี้ครับ ยีน เอส วี อยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ ปรากฏว่าอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งกัน คนละคู่กัน แล้วก็อยู่บนออโตโซมด้วยนะครับ อยู่บนออโตโซมด้วย ส่วนข้ององูครับ บี ที กับ พี อาร์ ยีน บี ที นะครับ งองู ยีน บี ที กับ พี อาร์ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่บนโครโมโซมคนละคู่กัน แล้วก็อยู่บนออโตโซมทั้งคู่ครับ ดังนั้นเข้าเงื่อนไขนะครับ ยีนเป็นอิสระต่อกัน แล้วก็รวม ยีนสามารถรวมกลุ่มกันอย่างอิสระตามกฎของเมนเดลข้อที่ สอง ได้เลยนะครับ ยกเว้นข้อกอไก่ซึ่งมียีน Y นะครับอยู่บนโครโมโซม X นะครับ ทีนี้ด้วยความที่มันอยู่บนโครโมโซม X เนาะการกำหนดเพศในตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมันมีการกำหนดเพศเป็น เอ็กซ์ วาย ต่างกัน ดังนั้นยีนที่อยู่บนโครโมโซม X ในผู้ชายจะมีแค่ หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเราหาความน่าจะเป็นของรุ่น เอฟ สอง ที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะไม่ได้อัตราส่วนฟีโนไทป์ออกมาเป็น เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง นั่นเองนะครับ มันอาจจะได้เป็นอัตราส่วนอื่น ซึ่งพี่กรมลองนั่งทำดูแล้ว มันจะได้ลูกออกมามีฟีโนไทป์นะครับตั้ง หก แบบเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดตามกฎเมนเดลเนี่ยเราจะได้ฟีโนไทป์ของลูกออกมาแค่ สี่ แบบเนาะ โอเค เป็นไงครับ ข้อนี้ไม่จำเป็นจะต้องคำนวณเลย แต่อาศัยการที่เด็กๆจะต้องวิเคราะห์นะครับข้อมูลวิเคราะห์โจทย์ หรือเอาไปเปรียบเทียบกับเนื้อหาที่เราเรียนในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะของเมนเดล แล้วก็ตีโจทย์ให้แตกว่าโจทย์เนี่ยต้องการอะไรนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับอย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็กดเซฟคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลัง กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่ยังกลัวพันธุศาสตร์ครับ ถ้าใครนะครับอยากได้รับข้อสอบเฉลยข้อไหนเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลย และน้องๆจะรู้ว่าพันธุศาสตร์ง่ายนิดเดียวครับ